ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ player ที่เล่น Ranger ท่านนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับอ่าแล้วก็ วันนี้ได้เวลาถึงเวลาปั้นรูเดียส Max แล้วนะครับผม คือว่าผมได้แบบ สุ่มห้องทดลองรับมันได้กบดำพอดีผมว่าเออจะมาอันนี้สักหน่อยนะ แล้วก็จะปั้น Max พอดีนะครับผมเออ Max แน่ๆวันนี้นะครับ นี่ ใช้เวลานานอยู่นะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ฟาร์มเงินมันเลยใช้เวลานานเนาะ จะเป็น Max ตัวที่สามของ ไอ ดี สองผมนะครับ ถือว่าเป็นการพัฒนา ไอ ดี เนาะเออ กบดำโอ้ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรครับแน่เยอะอยู่ โอเคเรียบร้อยมา มาจัดก่อนนะ ขั้นสูงไว้พิษน้ำนะครับผม โอเค ปึ๊บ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 โอเค นะครับตึ๊บนี่นะ ก็ปั้นตัวนี้ไปก่อนนะผมก็ต้องถอดเกียร์ด้วยน่าจะเสียรูบี้เปิดถอดเกียร์อยู่นะเพราะว่า มันสลับขึ้นไปไง เออ ผมจะใช้ double ตัวเดียแต่แต่ว่าผมมีรูเดียสอีกหนึ่งตัวอยู่ครับไม่ต้องห่วงเลยผมใช้ double ตัวเดียสแน่ๆนะ อนาคตอาจจะปั้นสองตัวนะเฮ้อ เส้นทาง combo นี่ไงผมมีรูเดียสอีกหนึ่งตัวนี่ไง สิบแปด สลับเป็นสิบเก้าใช่ไหม แปด อ้าวไม่พอนี่หว่า ไม่พอนี่หว่า เดี๋ยว โอเคต้องใช้เทคนิคนี้แหละ เอาเอาหนึ่งนะ มันไม่พอนี่หว่าเออหนึ่งสอง หนึ่งสองสามไม่ได้ ไม่ถึง โอเคใช้วิธีนี้แล้วกันนะ เออใช้วิธีนี้แล้วกันนะผมคิดว่ามันพอไว้ผมคำนวณผิดโอเค อืม อันนี้กระดานดีนะแต่แบบไม่รู้จะได้เปล่า ขอตัวเดียวพอแล้วไม่ได้เอาตัวไม่ได้เอาเยอะนะ อืม อุ้ย เฮ้ย สามตัวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ผมรู้ละ เอออะไรวะ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยัดตัวนั้นแล้วแหละ ไม่ต้องยัดละ เก็บไว้แล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโคตรคุ้มเลยอ่ะ โอเคผม เราใช้บัตรเปิลตัวเดียวแล้วกันนะ โอเค มันต้องมีตัวแบกดาน ตัวนี้โอเค หาตัวมันจะนี่ลำบากอยู่นะ อืม เดี๋ยวตัวมันยัดนี่ลำบากอยู่ เออ ชนิดพิเศษหมดแล้ว แต่ชนิดพิเศษมีไหม เงินที่ยัดได้ไหม ยัดยัด ยัดยัดเอาแปดดาวเลยเหรอเออ ยัดไปเถอะเอา จะยังไงได้ให้มันเต็มอ่ะเออตอนนี้ โอเค ยัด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  ยัด ยัดยัดเลย โอเค โอ้โห คุ้มเฉยเลย โอเค เฮ้ยได้ได้สามตัวได้ไงวะ โอ้โหโอเคครับมา ได้เวลาถอดเกียร์นะครับผม ได้เวลาถอดเกียร์ อ่า โอเคผมจะใช้เป็น ตัวนี้ละกันแล้วก็ชุดนี่ตามเซตนี้เลยนะ เดี๋ยวขอจัดทีมที่หนึ่งใหม่ก่อน นะ จุดทีมที่หนึ่งขั้นสูง จุดไฮเปอร์ ชึบชึบ ต่อไปเอ็ดเวิร์ดใช่แล้ว ก็ไอ้นี่โอเค อืม ตัวชนผมใช้เป็นไอ้นี่ แล้วก็นี่โอเค ตัวไหนอีกตัวนี้ ตุริยาง โอเค หึผมขาดตัวอะไรวะ อ๋อวัดตลกวัดตลกโอเค แจ๋วแจ๋ว นี่แหละ ชุบ โอเคทีมที่หนึ่ง อันนี้มันต้องใส่คาถาเหมือนกัน ตัวนี้อาจจะต้องเป็น เกียร์ประโยชน์ลดแร่แล้วกันนะ อืม กระเพาะสกิลโอเค ประมาณนี้นะ โอเค สลับก่อน อ่า อ้าวโอเค อ้าวแป๊บหนึ่ง ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไปฟาร์มมาละ เมื่อกี้ดันยัดไปก่อนนะโอเคครับ มา ตึ๊ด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 โอเคเรียบร้อย แคปแคปจอโอเค แม็กตัวที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ผมใช้คู่กันเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คทีมป้องกันก่อนนะ ทีมป้องกันผมใช้เป็นตัวอะไรอยู่ ตัวนี้เหรอถอดออก เออนี่ต้องใช้ตัวนี้ อืม อ่าถูกแล้วถูกแล้วใช้แค่นี้ก็พอละ โอเคครับมา พี พี กันเลยดีกว่านะครับจะยาวไปวันนี้นะ โอเค นี่ นั่นไง ทีมที่สามลืมเปลี่ยนนี่ต้องต้องจัดทีมใหม่หมดอะตอนนี้คือแบบปั้นมาคน คือมันมันมันได้ตัวนั้นพอดีเลยแบบสามดาวโคตร ดวงดวงโคตรดีอ่ะเออบอกเลย โอเค แม็กสามตัวที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อืม น่าจะดีขึ้นเยอะ ตอนนี้รอเกียร์คริสต์มาสอย่างเดียวนะเอาเกียร์คริสต์มาสมาใส่แต่ละตัวจะมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะตอนนี้ นะ บอกเลย อืม เกียร์มันเกียร์คริสต์มาสเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างที่จะดีมากผมคือว่าใส่มาได้เอามาคู่ใส่ได้แทบทุกตัวในทีมผมเลยอะใส่ได้ทุกตัวเลยแหละ เออ เกียร์มันดีเวอร์เลยครับ โอเคมา ตอนนี้คือแบบเกียร์ที่เต็มยศที่สุดก็คือน่าจะเป็นรูเดียสผมนั่นแหละเพราะว่าเกียร์ดีที่สุดในดีแล้วที่ใส่ให้นะครับผม รูเดียส Max ตัวนี้น่าจะน่าจะโอเคนะผมว่าแบบ มันน่าจะแบบยิงรัวๆได้ ยังยังยังไม่พร้อมใช้รูเดียสสองตัวเพราะว่ามันรู้สึกมัน จะบางไปเออต้องรออีกจุดหนึ่งก่อนนะ ต้องรอก่อนต้องรอก่อน มีรูเดียสตั้งสามตัวอ่ะมีรูเดียสตั้งสามตัวอ่ะเออ บอกเลย สบายจัดๆตอนนี้ ลีกทางนี้ผมชนได้ทุกทีมอ่ะเออหยอกหยอกหยอก มันก็ไม่ขนาดนั้นแต่มันก็ชนได้หลายทีมเออ ลุยเจินอาจจะปั้นมานะผมอาจจะปั้นมานะ อาจจะปั้นมันเป็นตัวชนตัวชนนะเออ ได้เกียร์คิดมัดอะไรเงี้ย เออเกียร์คิดมัดใส่กับคู่ฮาโลวีนเหมือน ใส่เหมือนกอบลินผมอะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อาจจะเอามาเล่นนะ อาจจะปั้นมาเล่นขำๆก็ได้ไอดีนี้อาจจะชิวๆ เล่นไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ามันตัวมันโอเคไงไอดีนี่ตัวมันจะโอเคเลย แบบเล่นสบาย ทางคอมโบนี่สบายเลยแหละ นี่หาบอลไฟสักตัวนึงนี่ก็น่าสบายแล้วเนี่ย บอลไฟมา ตัดเล่สามตัวนะครับเออ โอ้โหดีเออนี่ผมแบบมันมันง่ายมากเลยอะ <laughs> มันง่ายมากเลยอะ โอเค จะพยายามให้จบเพชรสามแล้วกันนะ ปั้นรูเดียสรูเดียสมาละ อืม เลือดผมว่าช่องกลางผมจะใส่เป็นชุดซานต้าไปแบบ ให้มีหลบ skill หน่อย เออ หลบ skill กับเกียร์ที่ผมเลือกหลบ skill มา มันจะได้แบบ ไม่ไม่ตายง่าย เออ ประมาณนั้นลดแรกจุดเดียวก็พอแล้วรูเดียสเพราะว่ามันไม่กินแร่เยอะขนาดนั้นนะครับผม เออ นะครับ โอเค อันนี้ น่าจะสู้ได้แหละ มาเล่นดูเล่นดู เพราะว่าตัวบิน ไอ ดี นี่เป็นตัวบินที่ดีที่สุดใน ไอ ดี แล้วครับ เพราะว่า มันเป็นมันดีมันดีกว่า ไอ ดี หลักด้วย แล้วก็ดีกว่า ไอ ดี ดี ไอ ดี ที่สามด้วยนะครับ เพราะว่า มูนฮอกกี้มันเป็นตัวการบินที่ดีนะ ผมว่ามันน่าจะมันก็ดีกว่ามูนผีจีนอะเออ ประมาณนั้น โอเค เห็นไหม ตบยับตบยับเลยตัวบิน ไอ้นี้ที่คนไม่ตีเพราะว่าตัวกันบินเปล่าวะ เออ มันพอปล่อยแล้วไปหลีกไม่ค่อยขึ้นเลยไม่ไม่ค่อยมีคนตีมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมไม่ตีผมอ่ะ อือฮึ โอเค โอ้โห จะทองสามละ โอเค เล่นมาเห็นไหม กดเจอ กดได้เจอชิ้นร้ายด้วย มาทดสอบเลย รูเดียส ผมว่ามันน่าจะยิงบ่อยอยู่นะ เพราะว่าผมแม็กสองตัวไง มีทั้งเอลิสและทั้งรูเดียส มันน่าจะ อ่า อะไรนะเขาเรียกแบบ ยิงให้ศัตรูไม่ออก ไม่ ไม่ให้ ที่มันหยุดห้าวิอ่ะ มันโกงอยู่นะ เออ โกงอยู่นะ ไม่ใช่ไม่โกงนะ มันมา โอเค ตึ๊ดตึ๊ด อือหือ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค โอเค ใช้ได้อยู่ เออ เล่นง่ายขึ้นเยอะ เล่นง่าย เล่นง่ายขึ้นอยู่ เล่นง่าย เล่นง่ายขึ้นอยู่ เพราะว่า ตัวผมผมสังเกตตัวว่าเขาไม่ค่อยปล่อยตัวออกมาไง แสดงว่าทำงานอยู่ ทำงานอยู่ไง นี่ ปั้นเอลิสเรา ถ้าผมไม่ได้ปั้นเอลิสตัวแรกอะ ผมอาจจะแบบไม่ได้ลำบากขนาดนี้นะ เออ ผมปั้นเอลิสตัวแรกไงแบบโดนยิง โดนยิง โดนยิงจับละ โดนแชมเปญยิงก็ ก็จะตายอยู่แล้ว เออ ประมาณนั้น โอเค มาตาสุดท้ายนะครับ ทีนี้เลยละกัน โอเค ผมอาจจะปั้น ลุยเจินมา มาใช้งานขำๆก็ได้ มาเป็นตัวชนขำๆอ่ะ เออ เพราะว่าแบบเอาไปให้มันครบเซตไปเลยไง สามตัวนักเดินทางไง มันมีที่ในอนิเมะอ่ะ เออ ให้ครบไปเลย โอเค เดี๋ยวผมปั้นแล้วกันนะ ตัวที่เป็นแม็กตัวที่สี่นะ อาจมันอาจจะไม่ได้เก่งมากหรอกครับ แต่ว่าผมปั้นเพราะความชอบด้วย เพราะว่า เออดูอนิเมะมาแล้วมันแบบมันอยู่ด้วยกันน่าจะ เออบัฟกันดีอะไรเงี้ย เออ ความรู้สึกเฉยๆแต่ว่ามันก็ตัวลือเจินเอามาแทงเฉยๆแหละ เอามายืนชน โง่ๆอะไรเงี้ย ประมาณนั้นมัน ถ้าเทียบกับตัวชนตัวอื่นตัวชนตัวอื่นมันดีกว่า แต่ว่า เราเอาเล่นคนละโบไง เออ อืม เห็นปะ เก่งซะงั้น ตีไม่เข้าเฉย โอเค มา ตื่นนอนด้วยกัน นี่ โอเค น่าจะชนะไปนะครับผม บอดกดอมตะเฉยเลย ไม่ต้องกูนอนจึงต่อย โอเค ก็ชนะไปทุกชนะกี่ตานะ เจ็ดตานะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็วันนี้แล้วกันนะครับ มาอัปเดต ไอ ดี นะครับผม ว่าผมปั้นแม็กเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตัวต่อไปผมจะปั้นเป็นลุยเจินนะครับผม ตัวนี้ก็อนาคตนะครับ อนาคต นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ